ไว้บางเขามาเป็นของแต่เราไม่อยากนะ แต่ว่าก็ต้อง ผมยุดนั้นหัวมันลบนะเป็นพุทธร้อนไปเลย ผมนับที่ปวดตัวนะครับ18โล มันจะเตะมาน้องเขาหวัง คือถ้าเราปลูก
ไม่บอกว่าใต้รูปเซ็ตไม่คือเดี๋ยวเรา
อ๋อครับไม่ เมื่อเราตัดแต่ใบหลังก็ไว้ก่อนก็ได้ซึ่งตีเอาไปไว้สัก3-4-5 วันซึ่งตีไปตัด ตรงนี้มันพายุมันก็เลย คือด้วยความดีวันที่13ฝนตกหนักมากเลย
นี่เลยนี่นะ
ครับ แต่ว่านี่มัน ขึ้นหมดแล้วมันครับเพราะว่ามันจะเป็นไข้มันไข้แต่ว่ามันมีแบบนี้ครับอันนี้ที่เรารอดินมาแล้วนึงใช่ไหมครับ
จำนวนเงินผมจะไม่บอกนะครับ แต่เยอะอยู่
ว่ามันไม่กีด นั่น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 มีตังอยู่เร็วลูกกัน
ต้นที่อะไรนะ ต้น อันนี้ต้นที่อะไร
ในสมาคมอะไรเงี้ยนะ มันก็จะทีนี้ก็ต้องคุยกันเรื่อง
ประมาณ10ประมาณ10 12 13เพิ่มขึ้นมาหลังจากที่เขาซื้อมาก็คือ
เอามาแลกกัน
เลกันตอนนี้แกก็เสนอมา90,000ผมก็อยากได้อยู่พอดีก็เลยตกลงกัน
ครับผมวันนี้ที่ เราสนใจ เขาเรียกว่าอ้อดิบเนี่ย
ฟูลมูน
วันนี้
ฟูลมูน
คุณมูลใช่ไหมครับเรามาซื้อ
หรือว่าพระจันทร์ฉายหรือว่าจันทร์ฉายนะ
อ๋อ เรามาซื้อเนี่ยในราคาเรียกว่าหลากหลายแสนเนี่ย เป็นอยากให้พูดหน่อยว่าเราทำไมเราถึงซื้อ
เพราะความชอบครับ เพราะความชอบเป็นการส่วนตัว
อืม อืม
แล้วก็เรารักใน ต้นไม้อยู่แล้วครับ
อืมแต่โดยปกติแล้วเราก็มีต้นอื่นอยู่แล้วด้วย
ต้นอื่นด้วยครับ
อ๋อนี่เราซื้อก็เอากลับไปพังงา
ครับผม
อ๋อ แล้วถือว่าคุ้มค่าไหมครับ
เขาหลัก ก็คุ้มค่าครับ
ทางด้านจิตใจ
ทางด้านจิตใจ
อืม ได้ครับโอเคครับ อยากให้เล่าหน่อยครับว่าโดยปกติแล้วนี่เรามีอาชีพอะไรแล้วเรา หันมาปลูกไอตัวอ้อดิบเนี่ยหรือว่าตัวนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เริ่มแรกเลยนะครับผม เจอกวักมรกตด่างแล้วก็ผมอยากเอาไปฝากพี่ที่สุราษฎร์นะครับแล้วทีนี้ผมก็เริ่มสนใจไม้ด่างตั้งแต่วันนั้นครับบังเอิญผมเข้าไปในกลุ่มไม้ด่างแล้วก็ไปเจออ้อดิบด่างขาวครับ ได้ด่างขาวมาต้นหนึ่งทีนี้ก็ปลูกแล้วดูแลง่ายโตเร็วครับแล้วก็มีความสวยเป็นเอกลักษณ์ทีนี้ผมด้วยความที่เรียนเกษตรนะครับผมก็เลย ชอบสีเขียวขาวเหลืองซึ่งเป็นสีประจำวิทยาลัยเกษตรทุกที่นะครับผมมีด่างขาวคือเขียวขาวนะครับผมก็เลยไปรับต้น ไป แบ่งต้นด่างเหลืองเป็นเขียวเหลืองไหมต้นก็เป็นเขียวขาวเหลืองครับเป็นเหมือนสีของเกษตรที่ผมชอบนะครับ
แล้วอย่างต้นวันนี้ที่เราได้รับการติดต่อการซื้อขายกันเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรต้นอะไรแบบไหนยังไง
เป็น
อ้อดิบด่าง
อ้อดิบด่างเหลืองจันฉายครับ
ครับผม
ซึ่งมีเดิมมีพี่กุ้ง 2,100 ครับเจอที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับแล้วก็ผมก็รับมาเมื่อประมาณ มาถึงที่นี่นะครับประมาณวันที่ 25 กรกฎาคมครับ
ราคาในท้องตลาดนี่อยู่ที่เท่าไหร่ตอนที่เราเอามาราคา
ตอนนี้ตอนผมรับมาจริงๆ 1,400 บาทครับ แต่ว่าด้วยความที่อ้อดิบด่างเหลืองเนี่ยเป็น ไม้ที่มีเอกลักษณ์ รูปทรงสวยงามสีเข้มครับ แล้วด้วยกระแสไม้ด่างที่มาแรงนะครับทำให้ราคาสูงขึ้นสูงขึ้นจนตอนนี้ครับหนอหนึ่งตกอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาทต่อหนอครับ
อืมแล้วอย่างกอที่เราขายเนี่ยถือว่าราคาสูงที่สุดในบรรดาอ้อเลยไหมครับ
ยังมีเจ้าอื่นที่สูงกว่านี้นะครับมีด้วยความที่ว่าดิบมีหลายลายมีเอกลักษณ์มากแต่ว่า ในบ้านผมเนี่ยคือต้นนี้ เป็นต้นที่สูงสุดตอนนี้ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับที่เราปล่อย
ตองห้าเลยครับ 555,555 บาทครับ
คือ
พร้อมลูกที่โคน18 หนอกับ2ไหลครับพร้อมต้นแม่ครับ
อืม แล้วเรามีหลังจากนี้เราก็มีการต่อยอดเกี่ยวไปเรื่องบอลเรื่องอะไรไหมครับบอลสีบอลอะไรนี่
มีครับก็พอเราได้เข้ามาในกลุ่มไม้ด่างแล้วก็เห็นช่องทางว่ามีคนนิยมไม้ด่างมากน้องสาวก็ เกิดไอเดียเลยครับไลฟ์สดขายต้นไม้เดี๋ยวให้น้องเล่านะ
ครับผม
น้องก็เกิดไอเดียขายต้นไม้ใช่ไหมคะก็ไลฟ์น้องไลฟ์เป็นวันแรกก็ได้จำนวนเงิน5,000 บาทก็เป็นเงินที่มากที่สุดนะคะเพราะว่าเราก็เริ่มต้นด้วยแล้วก็ ต่อไปก็ทำมาเรื่อยๆค่ะต่อยอดจนตอนนี้ก็เหมือนจะเป็นธุรกิจของครอบครัวเลย
อืมคือช่วงปิดเทอมเราก็มีรายได้
ใช่ค่ะ
พูดถึงรายได้นี้เยอะพอสมควรไหมครับหน้า
ครับ
ใช่ค่ะเยอะพอสมควรเลยค่ะ
ตอนนี้ อ๋
มีกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวเราก็ชอบอยู่แล้วด้วยก็ทุกคนก็มีความสุขมีรายได้ด้วยแล้วก็ได้อยู่กับบ้านด้วยช่วงโควิดก็
อ แล้ว
ไม่ต้องออกไปไหน
การ ดูแลรักษาอย่างเงี้ยเหมือนการบำรุงการดูแลรักษาทั้งอ้อดิบหรือทั้งบอลเนี่ยมันยุ่งยากขั้นตอนอะไรมากมายไหม
ง่ายมากครับเนื่องจากที่ผมเล่นอ้อดิบตั้งแต่ตอนแรกเลยก็เพราะว่าอ้อดิบเป็นพืชประจำถิ่นในภาคใต้อยู่แล้วแล้วก็อ้อดิบทนแดดทนฝนอย่างต้นนี้ครับอยู่กลางแดดกลางฝน 100% ตลอดครับเหมือนวันที่ 13 ที่ผ่านมาพายุเข้าหนักมากก็ยังอยู่ในสภาพดีปกติจนถึง
อืม
วันนี้ครับโดยไม่ต้องมีทะเลนมีอะไรเลยครับต้นด่างเหลืองเนี่ยครับแล้วเหมือนบอนสีก็ปลูกง่ายมากครับปกติชาวบ้านก็ปลูกทั่วไปแถวบ้านนะครับ
ใช่ค่ะแล้ว
น้องก็ไปซื้อ
รับซื้อของคนในชุมชนค่ะรับ
ครับผม
อืม
ซื้อของคนในชุมชนเลยแล้วก็หารายได้ให้ชาวบ้านด้วยค่ะ
อืมก็คือว่าเราก็รับซื้อจากชาวบ้านละแวกนี้มากับชาวบ้านก็มีรายได้
ครับครับ ครับ ใช่ครับ
ตัวเราเองก็มาต่อยอด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
บางทีชาวบ้านเขาปลูกแต่ว่าเขา ไม่มีตลาดไม่รู้จะไปขายที่ไหนน้องก็รับซื้อครับ ชาวบ้านก็มีกระถางใหญ่ก็แยกเป็นกระถางเล็กๆก็เอามาขายให้น้องครับ
อ๋อ